ตัว ผมเองเนี่ย เป็น ครอบครัวของ เกษตรกรสวนมะพร้าวนะครับ ซึ่ง บรรพบุรุษเนี่ยได้ประกอบอาชีพทำสวนมะพร้าวเขาเรียกกันว่าในบางที่สุราษฎร์นะครับ หลายชั่วอายุคน แล้วเราก็เติบโตมากับมะพร้าว เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ยได้ทราบ ถึงประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าว ในงานวิจัยของต่างประเทศนั้นได้พูดถึงน้ำมันมะพร้าว ที่มีประโยชน์ค่อนข้างมาก แต่ว่า ความรู้เรื่องนี้เนี่ยยังไม่ถูกเผยแพร่ เราก็เลยได้เข้าไปศึกษาข้อมูลต่างๆ แล้วก็ได้นำงานวิจัย ซึ่งเป็นงานวิจัยเป็นจุดเปลี่ยนของเราคือ เป็นการวิจัยที่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ได้จ้างทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย คิดค้นกระบวนการผลิตน้ำมันมะพร้าว งานวิจัยนั้นเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์ 100% เนื่องจากว่า งบประมาณ หมด นะครับ เราก็เลยได้เอา factor จากการวิจัยอันนั้นเนี่ยมาทำการวิจัยและพัฒนาต่อประมาณ 2 ปี เราจึงได้กระบวนการผลิตที่มีความสมบูรณ์ แล้วก็เริ่มผลิตน้ำมันมะพร้าว แล้วนำน้ำมันมะพร้าวออกเสนอต่อตลาด ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยผู้บริโภคความรู้เรื่องน้ำมันมะพร้าวยังมีน้อย แต่ประกอบด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่เรามีเนี่ยเราจึงอดทนแล้วก็พยายามเผยแพร่ตรงนี้ จนมันก็เริ่มจะเป็นปากต่อปากจากผู้บริโภค แล้วเราก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ ที่ออกสู่ตลาดก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าว นะครับ ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ที่ เบื้องต้นเนี่ยเราทราบกันดีเรื่องประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวในเรื่องของผิวพรรณเส้นผม อันนั้นคุณย่าคุณยายเราก็ใช้กันมาแต่โบราณแล้ว ประโยชน์ว่าการใช้น้ำมันมะพร้าวเพื่อการบริโภคเนี่ย ยังไม่มี ใครทราบ เพราะเราทราบมาจากคุณหมอ ว่า ถ้า ทานน้ำมันมะพร้าวแล้วเนี่ยมันจะไปอุดตัน ในหลอดเลือด ทำให้เป็นโรคหัวใจทำให้เป็นอะไร จนคนเนี่ยเลิกทานน้ำมันมะพร้าวเลิกทานน้ำมันหมู แต่ปัจจัยข้อเท็จจริงก็คือน้ำมันมะพร้าวเป็นไขมันดีที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ เราจึงนำเสนอข้อมูลนี้ให้กับผู้บริโภคว่าการบริโภคน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนอกจากมันไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วเนี่ย มันยังช่วย ลดการอุดตันของหลอดเลือดหัวใจ ช่วยในเรื่องของ สุขภาพในหลายๆโรคคือแหล่งมะพร้าวเนี่ยสำคัญแหล่งมะพร้าวที่ลุ่มน้ำตาปีเนี่ยมันจะให้กลิ่นที่หอม นะครับแล้วก็มี lauric acid ที่สูงนะครับมันเป็นมะพร้าวที่อยู่ในระบบนิเวศที่ดีและพันธุ์มะพร้าวที่ถูกพัฒนา ขึ้นมาตั้งแต่ เป็นร้อยปีที่เราพัฒนาพันธุ์มะพร้าวปู่ย่าตาทวดผมพัฒนาพันธุ์มะพร้าวขึ้นมาเป็นร้อยปีจึงมีลักษณะของมะพร้าวที่แตกต่างเพราะฉะนั้นน้ำมันมะพร้าวของ Tropicana จึงเป็นน้ำมันมะพร้าวที่มีคุณภาพที่ สูง และมีกลิ่นและรสชาติที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับเพราะว่ากระบวนการผลิตของเราเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตที่เราคิดค้นและวิจัยขึ้นมาด้วยเราเองจึงได้คุณภาพของน้ำมันและสิ่งสำคัญคือเราสามารถสกัดเอา โบราณที่เราเรียกกันว่าน้ำมันกะลา นะครับกระบวนการผลิตของเราสามารถสกัดเอาน้ำมันกะลาที่คนโบราณใช้อุดฟันเวลาปวดฟันหรือทารักษา แผลเวลาเป็นโรคเรื้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ น้ำมันกะลาตัวนี้มันมีประโยชน์มากนะครับแล้วกระบวนการผลิตของ Tropicana เนี่ยเป็นกระบวนการผลิตที่สามารถสกัดเอาน้ำมัน ที่เป็นส่วนของผิวกะลาเนี่ยตัวนี้ออกมาได้ ก่อนหน้านี้ถ้าเราอยากจะใช้น้ำมันกะลาเนี่ยเราจะต้องเวลาขูดมะพร้าวแล้วเหลือผิวกะลาติดอยู่ที่มะพร้าวใช่ไหมครับเราเอาถ่านวางเอาสำลีเช็ดแล้วเอามาอุดฟัน นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย มันก็จะได้น้ำมันกะลาแต่กระบวนการผลิตของเราเนี่ยมันจะได้น้ำมันกะลาผสมมากับ น้ำมัน เพราะฉะนั้นน้ำมันของเราเนี่ยจะไม่ใส แจ๋วเหมือนน้ำ สีเหลืองที่เป็นสีเหลืองประกายทองเนี่ย คือเป็นสีเหลืองของน้ำมันกะลา นะครับซึ่งมันมีลักษณะโดดเด่น แล้วเราก็เป็นเทคโนโลยีคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าเดียว ที่สามารถสกัดตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเมื่อลูกค้าได้บริโภคแล้ว จึงทำให้น้ำมันของเราเนี่ยมีอานุภาพ ที่แตกต่าง นะครับต่อสุขภาพตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนี้ สิ่งที่เรา ให้ความสำคัญมากคือเรื่องของการวิจัยและพัฒนาเราทุ่มเทกับงานวิจัยพัฒนาตอนนั้นเราไม่มีงบประมาณ เราทำด้วยตัวเราเอง เราบันทึกเราวิจัยเราทดสอบจนแม้กระทั่งทุกวันนี้เราก็พัฒนา ในเรื่องของงานวิจัยจึงทำให้ Tropicana เนี่ยมีสินค้าที่มีคุณภาพแล้วเป็นที่ ยอมรับของลูกค้าตลอด10 ปีที่ผ่านมา เราทุ่มเทกับเรื่องของงานวิจัยพัฒนา รวมทั้งการร่วมวิจัยพัฒนากับสถาบันการศึกษาหรือนักวิชาการในภาครัฐด้วยเกษตรกรมะพร้าวเนี่ยตอนผมเป็น เด็กๆเนี่ยผมขายมะพร้าวลูกละบาท จนผมโตเรียนจบมหาวิทยาลัย มะพร้าวก็ยังอยู่ลูกละบาทแต่หลังจากเราพัฒนามะพร้าวจน เป็นที่ต้องการของตลาดโลกวันนี้มะพร้าวหน้าโรงงานเราซื้ออยู่ที่ลูกละ25 บาท บางครั้งขึ้นถึง30 บาท ถามว่าถ้ายังเอามะพร้าวไปทำกะทิเอามะพร้าวไปทำ มะพร้าวคั่วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยราคามะพร้าวมันจะขึ้นได้ไหมแต่ถ้าเกิดเรา เพิ่มมูลค่ามาจิ้นที่เราเพิ่มขึ้นได้นั้นน่ะมันสามารถแชร์กลับไปสู่เกษตรกรทำให้ความเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้นนั่นคือมูลค่าเพิ่มเพราะฉะนั้น Tropicana เองเราก็ต้อง ทำมูลค่าเพิ่มให้กับพืชผลการเกษตรแล้วเราย้อนกลับไปไม่ใช่เฉพาะมะพร้าวเรามีโปรเจกต์ที่จะพัฒนาและวิจัย Tropical Herb อันอื่นๆด้วยถ้าวันนี้เราไม่ขาย โน้ตฮาวไม่ขายเทคโนโลยีของเรา เรามีพืชผลการเกษตรที่มีประโยชน์มากมายมหาศาลค้นคิดแล้วก็นำมาพัฒนาแสดงศักยภาพของมันแล้วก็ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคผมคิดว่า โอกาสที่จะเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีค่อนข้างจะ หลากหลายแล้วตลาดมันกว้างโดยเฉพาะมะพร้าวเนี่ยมันมีเฉพาะในเขตร้อน แต่ผู้บริโภคเนี่ยมันมีทั้งโลก เพราะฉะนั้นตลาดมันก็จะเป็นของเราเพราะฉะนั้นต่อให้ ผลิตกันทุกประเทศ แต่ความต้องการของ ผู้บริโภคเนี่ยมันมากกว่าประเทศที่ผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการรวมตัวกัน เป็นสมาคมมะพร้าวภาคพื้นแปซิฟิกนะครับซึ่งอันนี้เรามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่จาการ์ตา ก็มีการให้ความร่วมมือกันทั้งทางด้านวิชาการ การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับในประเทศไทยเอง Tropicana ก็สนับสนุนให้มีการจัดตั้งชมรมอนุรักษ์และพัฒนาน้ำมันมะพร้าวแห่งประเทศไทยเราต้องมารณรงค์กับผู้บริโภคทั้งโลกเพื่อให้รู้ว่าประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมีอะไร เราเริ่มต้นจาก มีทุนน้อยมาก นะครับ หลักพันมากกว่า นะครับแล้วเราก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาโดยที่เราไม่มีสถาบัน การเงินมาสนับสนุนตอนแรกเราคิดว่าคงจะทำไม่ได้ แต่ เมื่อก้าวไปสู่ตลาดแล้วเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนเนี่ยอย่างน้อย2 ล้านบาทตอนนั้นเราถึงจะนำสินค้าเข้าไปวางในตลาดได้เพราะมันต้องมีการหมุนเวียนวางเครดิตร้านค้าอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่าเราแก้ปัญหาด้วยการ ขายสด เราขอร้อง ผู้ซื้อว่า ขออย่าได้ ใช้เครดิตกับเราเลยขอเป็นซื้อสดแล้วก็สนับสนุนทำให้เรามีเงินหมุนเวียนเงินหมุนเวียนนั้นเนี่ยก็ทำให้เราเติบโตถึงทุกวันนี้ก็คือเราไม่นำเงินไปใช้ผิดประเภทเงินที่ได้จากการทำกิจการเราก็เอามาขยายกิจการองค์กรเนี่ยมันจะต้อง เซตสำหรับการเติบโตใน 1 ปีข้างหน้า 5 ปีข้างหน้า เราจะเป็นอย่างไร เพราะนั้น organization ของเรา คนของเรา เครื่องจักรของเราสถานที่ของเรา เราจะเตรียมสำหรับอนาคตเสมอ ตอนแรกเนี่ยเราก็เป็นโอท็อปเล็กๆนะ เราก็ไม่คิดว่า แนวคิดธุรกิจเราจะมีอะไรมาก แต่ด้วยความที่ ผมเองเนี่ยผมเรียนมาทั้งด้านบริหารธุรกิจ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ เราจะต้องมีหลักของการบริหาร ก็คือเรื่องของ planning organizing staffing อะไรต่างๆ เหล่านี้ซึ่งจะต้องยึดมั่นให้ได้ ต้องมีหลักยึด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจึงเซตองค์กร เมื่อเซตองค์กรแล้วเนี่ยเราต้องบริหารองค์กรให้เป็นไปตามหลักอันนี้ เราเองเราเพิ่งจะมา พัฒนาเรื่องการตลาด เร็วๆนี้เอง ก่อนหน้านี้เนี่ย เราไม่มีความชำนาญในเรื่องการตลาด ผมเป็นนักผลิตมากกว่าที่จะเป็นนักขาย แต่ก่อนหน้านี้สิ่งที่เราขายเนี่ยบังเอิญว่าคุณภาพมันบอกไป เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย Tropicana ไม่เคยมีฝ่ายขาย มีแต่ลูกค้าโทรมาสั่ง แล้วเราก็ส่ง เรายังไม่มีเซลล์ที่จะวิ่งไปเสนอสินค้าที่ร้านค้า นะครับ แต่ว่ามาปัจจุบันนี้เมื่อเราทำตลาดต่างประเทศ มากขึ้นนะครับในช่วงระหว่าง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มขยายตลาดไปต่างประเทศ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสสว ที่ให้โอกาสคัดเลือกเราไปแสดงสินค้าในต่างประเทศ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าขายได้แล้วจะทำยังไง แต่ก็เมื่อเราได้พบลูกค้าต่างประเทศแล้ว แล้วเราได้มีการติดต่อ เราจึงหันมาเนี่ยวางกลยุทธ์ตลาดในต่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็คิดว่าเรามีความมั่นใจในการค้าต่างประเทศ ถ้าไม่มีก้าวแรกวันนั้นเนี่ยก็คงไม่มีก้าว ต่อไปในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการตลาดเราก็แบ่งเป็น2ส่วน ก็คือการตลาดในประเทศ การตลาดต่างประเทศ ในเรื่องของแบรนด์อะไรต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยทางเราตอนนี้เราหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นด้วย
ที่เนี่ยจะมีที่ปรึกษาทางด้านตลาดค่ะ จากการที่โรงงานเนี่ยสร้างมาประมาณ 10 ปีใช่ไหมคะ จากที่เห็นก็คือผลิตสินค้าออกมาหลายๆ category เยอะแยะมากมายกระจายไปในตลาดในประเทศและต่างประเทศทำให้เราต้องกลับมาทบทวนนะคะว่าสินค้าที่เราผลิตเนี่ยมันใช่ Tropicana ไหม เราจะต้องเอาข้อมูลย้อนหลัง 3 ปี 4 ปีมาศึกษาว่าสินค้าที่ผลิตเนี่ยแนวโน้มของการขายการจำหน่ายเป็นอย่างไร ตรงกับกลุ่มความต้องการของลูกค้าที่เราไปหรือไม่ ก็ช่วงนี้อยู่ในระหว่าง Reproduct แล้วก็ reposition ของตัวสินค้าว่าร้านค้าที่เราไปจำหน่ายอะค่ะใช่ลูกค้าที่ให้คุณค่ากับ Tropicana หรือเปล่าภายใต้ทีมที่ปรึกษาทางการตลาดสำหรับตลาดต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนตอนนี้ตลาดหลักๆของตัวน้ำมันก็คือประเทศญี่ปุ่นทางรัฐบาลเขาเนี่ยสนับสนุนและให้ความรู้ประชาชนในการดื่มน้ำมันมะพร้าวเพื่อสุขภาพผู้สูงวัยก็ค่อนข้างเยอะนะหันมาบริโภคน้ำมันมะพร้าวกันอย่างเอาจริงเอาจังว่ากันอย่างนั้นเลยเนาะก็ทำให้มียอดขายในส่วนของต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทีนี้เรื่องของการทำตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของต้องเข้าใจบริบท ของแต่ละประเทศว่าเวลาไปทำการตลาดน่ะ แต่ละประเทศอ่ะมีการทำธุรกิจในลักษณะแบบไหนเขาเป็นตัวจริงไหมในการที่เขาจะเอาสินค้าของเราไปจำหน่ายแล้วก็อาจจะให้เขาขายแบรนด์ของเราหรือแบรนด์ของเขาเองอันนี้ก็คือจะมีทีมที่ปรึกษาช่วยกันวิเคราะห์ของแต่ละประเทศโดยที่จะเลือกใครเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจะต้องมีการให้เขาพูดถึง Marketing Plan ในแต่ละประเทศด้วยตอนเราขายช่วงต้นๆเนี่ยเนาะ ขายที่ไหนได้เราก็อยากขายขายอะไรได้ก็อยากขายอยากขายไปหมดแหละตรงไหนมีงานโชว์ก็อยากไปมีงานแฟร์ก็อยากไปที่ปรึกษาก็แนะนำเหมือนกันว่าเราก็ได้ข้อสรุปจากตัวเราเองเหมือนกันว่า เวลาขายอย่าขายของ เขาให้ขาย connection ต้องสร้างสัมพันธภาพใช้การพูดคุยเจรจา ศึกษาว่าลูกค้าน่ะเป็นลูกค้าที่แท้จริงไหมแล้วต้องไปดูเขาว่าเขาอยู่ยังไงเขาเป็นตัวจริงไหมเขามี shop เขามีหน้าร้านเขามีบริษัทเขามีลูกน้องเขามีอะไรชัดเจนแค่ไหนอย่าให้เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายเราโดยที่เราไม่ไปศึกษาเขาเลยค่ะไม่อย่างนั้นก็จะได้แค่ขายของไม่ได้ทำการตลาดในปีที่แล้วนะคะก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าต่างประเทศค่อนข้างมากโดยเฉพาะ JAS Jazz Organic Japan เนี่ย เป็นที่ต้องการของประเทศญี่ปุ่นมากช่วงต้นๆก็ยังไม่เท่าไหร่แต่หลังจากที่ TVNSK ออกข่าวหรือทำการประชาสัมพันธ์เรื่อง Benefit ของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยออเดอร์ก็เข้ามาอย่างมากมาย จนทำให้เราต้องขยายกำลังการผลิต โรงงานณปัจจุบันเนี่ยก็แคบเกินกว่าที่จะรองรับทั้งหมดเลยทำให้ต้องมีการขยายโรงงานที่แห่งใหม่เนี่ยมีเนื้อที่ประมาณ10ไร่ก็ขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ10เท่าเพื่อรองรับกับการเติบโตทางการตลาดที่ขยายเพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่การตลาดเนี่ยในประเทศจะเป็นหลักแต่ณปัจจุบันนี้ก็ครึ่งๆในประเทศครึ่งต่างประเทศครึ่ง
สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของคนนะครับ เพราะว่าเรื่องคนเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่ สำคัญสำหรับองค์กรนะครับ แล้วก็เราเองเรา เป็นบริษัทซึ่งผลิตสินค้าเรา มีโน้ตฮาว เพราะฉะนั้นพนักงานของเราเนี่ยก็มีความสำคัญ ในเรื่องของ skill ที่เขาจะทำงานในหน้าที่ต่างๆ
การจัดองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เนาะเราก็มาคำนวณว่าถ้าเราจะส่งพนักงานของเราเนี่ยไป training ภายนอกองค์กรเนี่ยเราเสียเงิน 5,000 10,000 ต่อ1คนเนี่ย มันเหมือนกับว่าหัวข้อที่เขาจัดอบรมอ่ะมันก็จะ เป็นหัวข้อที่ไม่ specific เฉพาะองค์กรใช่ไหมเราก็เลยมีการจ้างที่ปรึกษาเฉพาะด้านเฉพาะทางทางเคมีทางด้านอาหารเนี่ย เข้ามา train แล้วก็ช่วยในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของอาหารและเครื่องสำอางเข้ามา train ในองค์กรสัปดาห์ละ2วันซึ่งพอถึงวันนั้นเนี่ยก็จะมีการเชิญน้องๆมาร่วมฟังแล้วก็ต้องนำไปปฏิบัติจริงทุกๆหน่วยงานเนาะเพราะว่าการทำคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคนคนเดียวมันต้องเป็นทีมเวิร์กเพราะฉะนั้นถ้าผลิตทำ QC ทำแต่จัดซื้อไม่ทำคลังสินค้าไม่ทำเนี่ย มันก็ไปติดมันพัฒนาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราคิดว่าการที่เราจ้างที่ปรึกษาเข้ามาเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าการที่จะส่งน้องไปอบรมแล้วมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะของ Tropicana เรามี in-house design สองคนซึ่งเป็นเด็กพื้นที่เป็นน้องที่จบมหาลัยราชภัฏนครปฐมแต่ก่อนหน้านั้นก็คือเรามีอาจารย์ซึ่งตอนนี้กำลังจะใกล้จะจบด็อกเตอร์แล้วซึ่งอยู่ที่มหาลัยราชภัฏนครปฐมเนี่ยแหละค่ะคอยให้คำแนะนำแล้วก็ ไกด์แนวคิดไอเดีย กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเปิดโอกาสให้น้องได้ไปศึกษาดูงานในต่างประเทศส่งน้องไปญี่ปุ่นไปดูเรื่องของแพคเกจจิ้งหลากหลายต่างๆที่แบบญี่ปุ่นเขาจะมีค่อนข้างมีชื่อเสียงในการพัฒนารูปแบบของบรรจุภัณฑ์เนาะให้น่าใช้น่าจับต้องอีกส่วนหนึ่งก็คือการเข้าร่วมอบรมการสร้างแบรนด์กับ ISMED หรือการพัฒนาอบรมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่พวกนี้ จะส่งน้องๆเข้าไปร่วมอบรมด้วยเพื่อให้เขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เหมือนกับว่าเราคุยกันทุกอาทิตย์ในเรื่องของสกัดให้แบรนด์มันชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่จะ repackage ครั้งใหญ่ของ Tropicana re ทั้งตัว packaging re ทั้งตัว label เพื่อให้แบรนด์มันชัดแล้วก็สื่อสารไปยังกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ทัศนคติในการทำงานใน ปีที่แล้วก็มีการอบรมเรื่องของการปรับทัศนคติในการทำงานเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาทำงานมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะเคยชินกับระบบเดิมๆคนเดิมๆงานเดิมๆทัศนคติมันก็จะ drop ลงไปทำให้มันไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงานนะคะก็เลยมีการจัดอบรมเรื่องของการสร้างทัศนคติในการทำงานเพื่อให้เกิดความกระตือรือร้นเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เกิดการทำงานเป็นทีมเพื่อที่จะ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับบริษัท เราขายของเนาะมาสักประมาณ 10 ปีละ เราอยากมีจุดเด่นที่แตกต่างจากคนอื่นๆให้มากยิ่งขึ้นโดยทำเรื่องของ personal care ให้ชัดเจนขึ้นให้แต่ละผลิตภัณฑ์น่ะมีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวซึ่งมีประโยชน์กับผิวพรรณมากที่สุดแล้วก็พัฒนาเป็นลักษณะของ Product ที่เป็น Home Spa Product Skin Care Product พวกนี้โดยทำให้เป็นแบรนด์ใหม่ในชื่อของกะละปะ มันจะเป็นเรื่องของการความปรารถนาที่มีความเยาว์วัยที่ยั่งยืนซึ่งมันตรงกับคอนเซปต์ของสุขภาพที่ยั่งยืนก็เลยกำลังพัฒนาในเรื่องของแบรนด์กะละปะ ซึ่งแบรนด์กะละปะเนี่ย วางแผนไว้ว่าจะเริ่มในต่างประเทศก่อนโดยตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ย จะต้องมีศักยภาพที่จะสามารถเป็น kiosk หรือเป็น stand alone shop ได้อย่างใดอย่างหนึ่งถึงจะเอาแบรนด์นี้ไปทำได้ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของขั้นทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาสร้างแบรนด์ Overview Shop หน้าตาของ shop ใกล้ใกล้สมบูรณ์แล้วค่ะ
เราต้องให้ความสำคัญกับลูกค้า ถึงแม้เราเนี่ยเราไม่ได้มีฝ่ายขายที่แข็งแรงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทุกครั้งที่เราคิด ที่จะพัฒนาสินค้า ทุกครั้งที่เราจะผลิตสินค้า เราคำนึงถึงผู้บริโภคเสมอว่าสินค้านั้นเนี่ย มันเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคไหม ในอนาคตเนี่ยกระแสของ Health and Beauty เนี่ยมันมา แต่เราไม่เคยมีคอนเซปต์ว่า เห็นผลภายใน 7 วัน หรือขาวภายในพริบตาหรืออะไรอย่างนั้น สิ่งที่เราทำเนี่ยความปลอดภัยของผู้บริโภคและประโยชน์ที่ผู้บริโภคจะได้รับนะครับ เรามองผู้บริโภคเหมือนญาติ นะครับ เราไม่มองเหมือนกับว่าเฮ้ยเขามาซื้อของเราด้วยเชื่อในคำโฆษณาชวนเชื่อ ทุกอย่างของสินค้าที่นี่เราใช้เอง และพนักงานเราทุกคนใช้ นะครับ เราจึงผลิตเหมือนกับเราผลิตให้ญาติใช้และเราใช้เอง